ไม่รู้ว่าฉันรีวิวแล้วแบบฉันจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านะเออก็ฉันรีวิวตามที่ฉันแบบประสบเจอจริงประมาณนี้เธอนะฉันสั่งมาเธอนะน้องเป็นสร้อยทองชุบทองแท้เธอตัวนี้เลยจ้ะนะนี่นะเขาเรียกว่าอะไรขนาดหนึ่งบาทไหมน้ำหนักหนึ่งบาทใช่ไหมเธอเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยแบบอะไรประมาณนี้เท่าไหร่หรอกเธอนะนี่เธอนะจะเป็นอย่างนี้เลยเธอเขาก็แถมพระให้หนึ่งองค์เป็นพระหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดหรือเปล่าหลวงปู่ทวดหยิบน้ำทะเลจืดนั้นเธอนะเธอโดยรวมๆเธอฉันว่าคุ้มอยู่นะบอกเลยแต่เธอเขาบอกว่าทองมันไม่ดำใช่ปะแล้วแบบมันไม่ลอกใช่ไหมเธอแต่ตัวจี้เธอลอกเธอตัวจี้ลอกฉันบอกเลยแล้วแบบเขาบอกว่ามันมีปั๊มตรงข้อใช่ปะตรงนี้ใช่ปะเธอคือมันฉันไม่รู้ว่ามันเป็นปั๊มเป็นเป็นตัวหนังสือว่าอะไรเธอแต่ฉันไม่เห็นว่ามันปั๊มมันเธอมันแค่เป็นเห็นว่าเป็นรอยบุบๆประมาณนี้เธอเออนั่นแหละเธอนั่นแหละแต่ถามว่าคุ้มไหมเธองานจริงคือสวยมากเธอนะฉันเลือกลายทาโร่มาเธอเพราะว่านะฉันบอกเลยลายที่แบบดูใหญ่ที่สุดลายทาโร่นะนี่เลยเธอลายก็จะเป็นอย่างนี้เลยเธอสวยมากเหมือนทองมากๆเธอจริงๆนะเธอเก้าสิบเก้าบาทถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเธอคุ้มมากเธอบอกเลยเธอแต่ว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนจี้นิดนึงเธอนะเพราะว่าตัวจี้คือมันจะมีฉันฉันใส่ประมาณสองวันเธอมันดำอืมมันดำเธอนี่นะแต่ตัวทองคือสว่างมากเธอเหมือนทองแบบออกมาจากร้านเลยเธอนี่เหมือนทองออกมาจากร้านเลยเธอแล้วสวยมากเธอแบบลายทาโร่สวยมากฉันบอกเลยเธอเลือกลายที่แบบใหญ่ๆเธอเลือกลายทาโร่คุ้มมากเธอสวยเวอร์เธอฉันไม่รู้ว่าลายอื่นสวยไหมนะเพราะว่าฉันสั่งแต่ลายทาโร่มาเธองานสวยมากเธอจริงๆนะเออนั่นแหละถึงตัวปั๊มมันเธอฉันไปเห็นของที่คนอื่นนั้นเธอเห็นรอยปั๊มชัดมากแต่ว่าของฉันไม่ค่อยเห็นเธอไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันถึงฉันทักร้านไปร้านก็บอกว่าเหมือนกับเขาหุ้มทองหนาประมาณนี้ก็เลยไม่เห็นรอยปั๊มประมาณนี้เธอนะแล้วก็เขาบอกว่าตัวจี้จะเป็นตัวทองเหลืองนะเออถ้าเกิดว่าโดนเหงื่อประมาณนี้ก็มันจะดำนะเออแต่ถามว่าคุ้มไหมเธอเธอไปเปลี่ยนกรอบเธอคือแบบเธอได้องค์ปู่มาคือคุ้มมากแล้วเธอเก้าสิบเก้าบาทฉันบอกเลยเธอจริงๆนะนะคะนะเธอแล้วสวยมากเธอเธอฉันได้มาแล้วขายของดีมากเธอแบบฉันแบบประมาณนี้เธอจริงๆเธอจริงขายของดีมากเธอฉันเพิ่งได้มาสองวันคือยอดเข้าแบบเข้าแบบเธอปกติยอดเข้าได้ประมาณหลักร้อยเธอแต่พอได้องค์มาใช่ไหมเธอหลักพันเธอเลิศมากฉันบอกเลยเธอนะฉันไม่รู้ว่าร้านจะดราม่าหรือเปล่านะฉันก็รีวิวตามความที่ฉันประสบเจอนะเธอนะเธอนะเธอเลือกอยากถ้าเกิดอยากได้ลายใหญ่ๆคือลายทาโร่คือเลิศมากๆเธองานจริงสวยมากเธอจริงๆอืมฉันไม่อยากอวยอะไรหรอกเธอฉันรีวิวตามที่ฉันได้เห็นเธอแล้วสวยมากเธอนะขนาดหนึ่งบาทคือคุ้มมากเธอใส่แล้วหรูหรามากไม่โป๊ะเกินไปเธอสวยมากนั่นแหละเธอองค์ถ้าเกิดว่าตัวจี้ยันดำตัวกรอบดำเธอนะนี่นะแต่ว่าตัวข้างในเธอคือแบบคุ้มมากแล้วเก้าสิบเก้าบาทนะอ่ะใครสนใจจิ้มดูในก้าก่อนได้เลยนะจ๊ะถูกใจสิ่งนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะฉันก็รีวิวตามนี้เลยเธอไม่รู้จะโดนด่าหรือเปล่าประมาณบ๊ายบาย
Wow.